ทำไมถึงถึงเอาเบอร์สามมาเป็นเกาะกระแส
อ่า
เวลากระสอบราคาแพงราคาสูงเนี่ยมัน มันแตกต่างกันไหมคุณภาพ
มันต่างกันยังไง ถ้า
แต่เขาบอกว่าสมัยก่อนเบอร์สามนี่คือเป็นเหมือนผ้าคีริ้วจริงปะ และอยากถามอีก
ได้ครับพี่
ทำไมเสื้อวินเทจราคามันถึงสูงต่ำไม่เท่ากัน ตอนนี้นะเราอยู่เส้นถนนธัญบุรีนะฮะวังน้อยบุกมานี่ฮะ ร้านลับในตำนานนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะฮะว่าร้านลับในตำนานเนี้ย ยังไงบ้างแต่เขาบอกว่ากรุ๊ปเนี้ยนะ เขาเด็ดมากเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องการทำ คลิปเรียวนะฮะ
Action
มาแล้วฮะสวัสดีครับโอ้กลุ่มกลุ่มนักแสดง
พันเจ็ดพัน ร้านอะไรอ่ะ
อ่ะอันนี้พี่อะไรพี่ตาม
ชื่อตามครับชื่อตาม
แหมเห็น
เสื้อยืดมือสองธัญบุรีคลองหกครับ อ่า
เห็นในเรียวยังไงถึงไปแบบทำคอมเมนต์เรียวคลิปป้ายดังแบบเพราะอะไรพี่
พอดีผมมองว่ามันมันไม่สมราคาเนาะจากจากคนที่เล่นมานานแล้วก็ผมก็แบบเปิดมันบ่อยอะเนาะแล้วขายมันบ่อย
เออ อ่า
ก็เลยไม่อยากจะหลอกขายลูกค้าอะไรก็
อืม
ขอให้มันจบแค่นี้แล้วกันก็ให้เขาไปปรับปรุงพอเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบนเขาแต่อยากให้เขาไปปรับปรุง
อ่า แล้วไงบ้างอ่ะมีแบบ
พอ
feedback กลับมามะ
ไม่แบบว่าพี่ที่เขาเป็นมือขวามือซ้ายเขาก็ทักมาแล้วก็แต่เราก็บอกตรงๆว่าเอ้ยมันมันไม่สมราคาก็ก็อยากให้เขาไปปรับปรุงแค่นั้นพอ
อ๋ออ๋อ อ่าฮะ
เนาะไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะแบนอะไรอ่ะเพราะว่าไม่อยากแบนใครอยู่แล้วถ้าปรับปรุงมารอบหน้ามาขายลั่นๆก็โอเคไม่ต้องลั่นนะขอแค่ให้มันงานขายมันออกสมกับราคา
อ่า เออ ส่งราคาละหลักสองหมื่นกว่าๆเนอะ
ใช่ ใช่ใช่แค่นั้นพอเลยลั่นไม่ต้องการลั่นสมัยนี้
เออเออ
ลั่นไม่เอา
อ่าฮะ
สมราคาโอเคไป
อ่านะ
จัดการครับ
แหมไม่แนะนำสมาชิกเหรอ
นี่นี่อันนี้คือนักแสดงผม
นักแสดงนี่
พี่ตู่ครับพี่ตู่ครับ
ชื่ออะไรพี่ตู่
อันนี้อันนี้น้องน้องชาย
แหม อีเบอีเบ
อันนี้นี่นี่นี่อีเบอีเบ
อ่านี่อีเบเหรอนี่อีเบ
ชื่อบอลครับชื่อบอล
อ่าชื่อพี่บอล
ใช่ครับ
อ่ะได้เลยอ่ะอยากรู้พี่ตาม
ครับผม
ร้านลับ ในตำนานเหรอ
ร้านลับในตำนานครับพี่
เห็นแววแววมาคืออะไรอะอะไร
อ๋อไม่พอดีผมเปิดร้านมาก็หกปีแล้วเสื้อยืดมือสองธัญบุรีคลองหกแต่ตอนนี้เพจเปลี่ยนใหม่เป็นมี
อ่า
วี สองก็มา อ่าก็คือเราเปิดมาหกปีแล้วฝากร้านแล้วด้วยนะแล้วก็ TikTok ด้วยคำว่าลั่นลั่นจัด
ต่อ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 
ต่อต่อด้วยนะครับคำว่าลั่นจัด วี ที จี เรามีขายส่งขายปลีกอ่า
อ่ะขายของแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวขอค่าสปอนเซอร์ด้วยนะยังไงเดี๋ยวช่วยพาทัวร์หน่อยได้ไหมวันนี้มีอะไรแบบกลับมาแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
อ่ะทุกคนตามพี่ตามไป
เนี่ยผมผมเพิ่งกลับมาทำได้สองเดือนสามเดือนนี่เนาะนี่ผมก็เนี่ยมาเน้นเนี่ยคือขายปลีกคนละแวกแถวนี้เลยจะมีเสื้อเชิ้ตกางเกงเสื้อยืดเน้นให้คนแถวเนี้ยครับอ่าเขาเขาได้มาซื้อกันหรือว่าลูกเพจเราที่เข้ามาซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับ
อืม ฮะ
ซื้อกระสอบซื้อเสื้อยืดราคาส่งนะครับอ่าให้เขาได้ได้มาเจอพวกเนี้ย
อ่าแล้วแล้วในส่วน กระสอบเป็นไงบ้าง
กระสอบเดี๋ยวไปทางนู้นเลยครับพี่ตอนนี้จะเด่นก็คือเรื่องคันน้ำสองเราจะแยกเลย
เอาไปฮะ
เป็น oversize เป็นไซส์ธรรมดาแยกงานแพ็ค
อืม อ๋อจัดเซ็ตใช่ไหมฮะ
ก็จะเป็นเนี่ย ใช่ครับเป็นเกรด A เกรด B เกรด C นะเกรด
อันนี้เกรดอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นเกรด A ครับลาย
อ๋อนี่คือหนึ่งถุงมีร้อยตัว
ร้อยตัวใช่ครับ
เท่าไหร่ฮะเนี่ย
อันนี้ร้อยตัวสามพันครับสามสิบใช่
ตัวสามสิบบาทอุ้ย
ถูกนะ
เออถูกเนาะ
อ่าแล้ว
แล้วส่วนใหญ่กระสอบของพี่นี่คือเป็น ป้ายอะไรฮะ
อ่าหลักๆตอนนี้ลงตามกระแสเข้าไปเป็นเบอร์สาม
อ๋อเบอร์สาม
เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาเล่นเราก็ก่อเกาะกระแสไปก่อน
ทำไมถึง ถึงเอาเบอร์สามมาเป็นเกาะกระแสฮะ
อ่าเพราะอ่าเพราะหนึ่งมันเปิดถูก อันดับแรกเลยนะครับเบอร์สามนะเปิดถูกได้ลุ้นหัวลั่นเนาะนั่นแหละมีสองอย่างแหละ
อ่า อืม
อ่าขายง่ายขายง่ายขายคล่องอ่ะแต่เรื่องสภาพมันก็มีปัญหาเรื่องสภาพ
อืม
สภาพก็จะ drop ลง
อันนี้คือป้าย
อันนี้อ่าเป็นละอ่าเป็นเป็นกระสอบที่เพื่อนผมเข้ามาแล้วผมก็ซื้อต่อเขา
หรือไม่ใช่ ฮะ
อันนี้ดีอย่างหนึ่งคือเป็นเบอร์สามถึงเบอร์สอง
อ่า
อันนี้คือไม่มีผ้าพื้นเลยแล้วหัวดีลูกไหนออกคือแบบ
ฮะ
ออกทั้งลูกอ่า ลายสกินเพียบอันนี้แนะนำสามพันเก้า
แหม อยู่ในกระสอบมันไม่เห็นของอะเปิด test ได้ไหมอะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดู
เทคนิคในการเลือกกระสอบ
เทคนิคเลือกกระสอบนะ
นะฮะ
สำหรับผมอ่ะถ้าเป็นช่วงเนี่ยผมก็จะเลือกดำๆแล้วก็ดูแลบแต่แลบอ่ะบอกไว้เลยว่าเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
เมื่อก่อนห้าหกปีก่อนนี่คือแลบเห็นเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วคำว่าแลบนะต้องเอาง่ายๆนะดูข้างกระสอบน้อยที่จะเจอก็คือวัดดวงแหละครับแต่ถ้าเปิดกระสอบพวกนี้เบอร์สองเบอร์สามก็เทคนิคง่ายๆดูดำๆเพราะส่วนใหญ่ใช่ส่วนใหญ่มันจะออกเสื้อวงนะสีดำเนาะอันนี้เทคนิคง่ายๆเลยจำติดตัวเลยนะครับผมว่าดำไว้ก่อน
อืม ดำเยอะๆฮะ อ่า
อันนี้ดีที่สุดดำเยอะๆเออลูกลูกนี้ก็ได้มั้ยมันแลบๆหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวลูกนี้ก็ได้หมดนะเดี๋ยวไปเปิดตรงนู้นก็ได้พี่
ได้เลยครับอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปดูกระสอบป้ายนี้กันหน่อยนึงเนาะ กระสอบราคาแพงราคาสูงเนี่ยมัน มันแตกต่างกันไหมคุณภาพ
มันต่างกันยังไง ถ้าถ้าเป็นกระสอบแบบเสื้อยืดเนี่ยเบอร์
นะฮะ
เบอร์หนึ่งสองสามเนี่ยครับมันผมมองว่ามันมันต่างกันเยอะนะ
อืม อืม
เบอร์หนึ่งก็แพงเลยห้าหกพันเจ็ดพันตอนนี้นะแต่มันมันไม่ค่อยมีหัว
อ่า
ส่วนใหญ่พวกนี้เรื่องสภาพล้วนๆใช่
หัวหัวโดดหัวลั่นไม่มี
เบอร์หนึ่งอ่าเป็นกระสอบเบอร์หนึ่งอันนี้จะจะไม่มีหัว
เอาเบอร์ ไม่มีหัว
นอกจากเป็นบางป้ายที่ทำมาหัวจะดีมากก็มีนะแต่นานๆจะมีที
แต่ราคาเป็นไงบ้าง
ก็สตาร์ทที่หกพันครับที่เขาขายกันนะตอนนี้
อ่า
แล้วก็อันดับที่สองก็คือกระสอบเบอร์สอง
อ่า
เบอร์สองก็ drop ลงมาสภาพ drop ลงมาอันนี้ก็ดีหน่อยแต่ตอนแต่ยุคสมัยเนี่ยคือหัวน้อยมาก
ฮะ
ถ้าเทียบกับเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเบอร์สองนี่คือ
อืม
number one คือเปิดหัวดีหางดีแต่ตอนเนี้ยหัวมันหายไปเยอะ ใช่แล้วยิ่งมาเบอร์สามช่วงนี้นะที่นิยมก็คือเบอร์สามแหละ
อืม
ก็คือได้ได้หัวโดดได้ลุ้นได้ลุ้น แต่ถ้าเทียบกับเมื่อสี่ห้าปีก่อนก็ต่างกันอีก
ฮะ
แต่แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังออกแต่ออกน้อยมากเล่นได้ไหมเล่นได้นะ
เขาบอก อ่าแต่เขาบอกว่าสมัยก่อนเบอร์สามนี่คือเป็นเหมือนผ้าคีริ้วจริงป่ะ
ไม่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 
อ๋อไม่หรอก
อันนี้เถียงขาดใจเพราะผมเกิดมาจากเบอร์สามเลย
ฮะ ครับ
กระทิงชมพูรีเทคนะป้ายอะไรช้างเหลืองไดมอนด์เนี่ยเกิดมาจากร้านเราทั้งนั้นร้านเราคือ
อ่า ครับ
ในประเทศนี่คือตำนานเบอร์สามป้ายพวกนี้ก็คือผมเล่นแรก ๆ เลย
อืม
ไม่มีคำว่าคีริ้วครับ แต่มันมันตำหนิมันเยอะ แต่มันมีผ้าดีนะสองร้อยตัวตีไปสองร้อยตัวนะตำหนิสักห้าหกสิบ
อืม
อ่า แล้วก็ drop ๆอย่างเงี้ยรวมตีไปนะสักร้อยอ่าอะไรเงี้ยครับ
ฮะ โอเค
ที่เหลือดีครับ
อ่ะยังไงมาเลยครับพี่เรามาเปิดกันเดี๋ยวนิวก็
อ่ะมาดูครับ
จะถามไปเรื่อยๆเนาะ
มานะมาไหม
มาไหมมาไหมมาไหมแหมมาสามเลยมะ เออ
ได้ได้คอนเทนต์นะสาม
ใช่แหม นะฮะ
เอาเลยครับนี่ตัวแรกเลยครับพี่อันนี้ตีเป็นลายมันแล้วกันนะ
อะไรมัน
อ่านี่ก็ขายตั้งแต่หกสิบถึงแปดสิบบาท
พึ่งนะ กระสอบหนึ่งมีกี่กี่ร้อยตัว
อันนี้ก็สองสองร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบตัวครับ
สองร้อย
อ่า
บวกลบ
ใช่ครับผม
อุ้ยแปลว่าราคายกกระสอบเท่าไหร่นะสาม
สามพันเก้าครับพี่
สามพันเก้าหารเฉลี่ยกันแล้วก็จะตกเหลือกี่กี่บาทฮะ ต้นทุน
ตัวละสิบเจ็ดบาท
Wow.
อ่า
อันอันนี้คือยกอย่างเดียวเหรอ
อันนี้มีเปิดคัดหัวเลยครับป้ายนี้
กี่ตัวฮะ
ยี่สิบตัวสองพันครับ
สองพัน
ใช่ครับ
ยี่สิบตัวสองพันถ้ายกก็คือสามพันเก้า
สามพันเก้าใช่ครับ ถ้าตัวนี้นะมันเป็นเบอร์สามแต่สภาพคือพี่ดูนะ มันดีมาก อันนี้คือไม่ช้ำไม่อะไรเลย
อ่าฮะ
ดีจริงๆใช่
เป็นแบรนด์กีฬา อย่างเงี้ย มันเป็นแบรนด์
อ๋อจอแดน
ใช่ อันนี้คือดี ถ้าป้ายนี้แนะนำยกได้คัดได้
อ่าฮะ
ทั้งคู่ แต่ถ้าเป็นเบอร์สามบางป้ายแนะนำคัดหัวดีกว่า บางป้ายนะครับ หัวดี น้ำสองไม่ได้เลย ก็มีอ่า
อืมอืม
บางคนอ่ะยกไปตายเลย เพราะว่าขายหัวไม่เป็น
ฮะ
เจอพวกนั้นก็คือน้ำสองขายไม่ได้ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ที่ร้านมีป้ายนี้ก็คือแนะนำเลยทั้งยกทั้งคัดได้ทั้งคู่เลยครับพี่
เมื่อกี้สงสัยคำว่าขายหัวไม่เป็นคืออะไรฮะ
อ่า หัวผ้าพี่เสื้อวง
อืม ฮะ
การ์ตูนเก่าอย่างเงี้ยครับ อ่า บางคนอ่ะ เล่นอ่า
ไม่รู้
เดี๋ยวนะ บางคนเล่นเสื้อครับไม่รู้เลย เสื้อวงดนตรีคืออะไรอ่าโรลลิ่งสโตนเป็นยังไง
อ่าฮะ
เลดเซปปินลายยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือถ้าเขาขายหัวไม่เป็นปุ๊บเขายกไปเนี่ยตายแน่นอนครับ ยังไงก็ขาดทุน อ่า มันก็จะเสียดายของ
อ๋อ
ตามหลักจะได้กำไรก็อาจจะกำไรนิดเดียวอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ถามอีก
ได้ครับพี่
ทำไมเสื้อวินเทจราคามันถึงสูงต่ำไม่เท่ากัน
มันอยู่ที่ความพึงพอใจคน เสื้อเนี่ยไม่มีราคากลางครับใช่
ฮะ
ทุกคนอ่ะสามารถขายได้หมด ตัวเนี้ยยกตัวอย่างนี่ครับเนี่ยเปิดได้สดๆนะ
อันนี้แปดศูนย์ป่ะ
อันนี้แปดศูนย์ครับเนี่ย
อ่าแปดศูนย์อุ้ยนี่อันนี้ผ้าห้าสิบห้าสิบเนาะ
ใช่ครับ อย่างเงี้ยอ่ะผมผมมีลูกค้า ผมขายสามร้อย
ฮะ
บางคนไม่มีลูกค้าขายร้อยหนึ่งเนี่ยราคาต่างนะพี่เห็นไหมครับ
อืม มามีอะไรตื่นเต้นไหมครับพี่
ฮาร์เลย์
ในกระสอบ พี่ชอบอะไรระหว่าง หัวเยอะ กับงานขายเยอะ
ถ้าตอนนี้นะชอบงานขายเยอะ
เออเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าตอนนี้ผมผมขายได้ทุกอย่าง ขายลายการ์ตูนลายมันสวยๆเสื้อวงดนตรีอันนี้ตอนถ้าบางเนี่ยผมชอบเลยเพราะขายง่าย
อ่าอ่า ฮะ แล้วกระสอบนี้ลายหัวโดดๆมีอะไรหลุดมาฮะ
อ่าผมผมเพิ่งเปิดได้นารูโตะงานป้ายปีสองพัน
นารูโตะ
อืม
ต้นตัวหนึ่งนะมีพี่เขาเปิดได้ Red Hot
เดนทอน เก้าศูนย์
Red Hot ลายลายกางเกงใน
ปีสองพัน
อ่า
อ่านี่ทีเด็ดเลยพี่คุณลุงนี่สภาพดีนี่นับอันนี้น้ำตก
แต่ดูก็เป็นเหมือนงานขายตลาดนัดเนาะ
ใช่
ถ้าราคาแบบเนี้ย ถ้าคนที่เอาไปลงตลาดนั้นนะครับ
ฮะ
ก็ หนึ่งเลยถ้าเขาแยกผ้าเป็นด้วยแล้วนะ จะกำไรมากในกรณีที่ยกลูก
โอเค
เพราะว่าด้วยสภาพ
นี่ไง
ฮะฮะฮะ
อะไรอย่างนี้ครับ
นึกว่าจะเนวาน่า
อือหือ
อ๋อ
คิดเลยคิด
โอ้คิส
นี่ได้คิดเลย
หลังอะไรอะหลังอะไรอะ
เออเดี๋ยวนะดูก่อนนะปีสองพันต้นๆนะ
มีหลังไหม อ๋อปีสองพันต้น
มีหลังเลยครับใน
อ๋อ
สวยครับนี่อะไรอะไรเนี่ย
อุ้ย
สวยนะ
งานเก่าป่ะ
นี่เก่าพี่นี่
อ๋อเก่าป้ายเฮน
เก่าเก่าครับเก่าครับ
ปีเก้าศูนย์น่าจะเก้าศูนย์ปลาย
สังเกต
หลักๆก็คือดูป้ายก่อนถ้าถ้ามีป้ายนะผมจะดูป้ายอันดับแรกเนาะป้ายอันนี้อันนี้อย่างนั้นผมก็ไม่นี่ก็ไม่แม่นเท่าไหร่ก็น่าจะประมาณเก้าศูนย์ถึงสอง
เอาดูป้าย อืม
สองพันต้น
ครับ
แล้วก็ดูคอเสื้อคอจะหนาๆถ้า
อ๋อคอหนามันเป็นยุคเก่าอยู่แล้วเนาะ
ใช่ยุคเก่าครับแต่ตัวนี้แค่ตะเข็บคู่นะครับ
อืมอืม อ่า
นี่แล้วก็อันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยคิดครับ นี่เป็นปีสองพันสิบขึ้นแล้วก็มีตะเข็บเดินคู่
อืม
นะครับแล้วก็ป้ายนะป้ายก็บ่งบ่งบอกว่าตรงยุคนี้สองพันสิบกว่าแหละนะน่าจะประมาณนี้
อ๋อเอ็ม วี สองพันสิบ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ที่อยู่ที่อยู่บนตักนี่ก็คือ
นี่
อ๋องานงานหุงานขายได้
พอได้ใช่นี่ อันนี้ไนกี้
ฮะ
นี่ไนกี้ครับแบรนด์กีฬาสภาพดี
อืม
อันนี้เป็นอะไรลายกระโหลกเลยครับนี่
แต่ว่าเบอร์สามดูดูเหมือนไม่ไม่ไม่ค่อยเก่าเนาะ
ที่บอกว่าป้ายนี้ดีจริง
แต่ก็ยังว่านะครับ ทดสอบเบอร์สามอ่ะ ถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้ตัวแพงหน่อย
อ่าฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อลายอันนี้ถือว่าเป็นลายลายมัน
ใช่ครับ
ใช่ครับตีลายมันอย่างเงี้ยงานงานใหม่ละ
ลายมัน อ๋องานใหม่
ป้ายริบบิ้นงานใหม่
ฮะ
ในคอคู่
อันนี้เหมาะกับตลาดนัดมากเลยเนาะ
ใช่กระสอบเนี่ยคือทั้งยกทั้งเปิดแนะนำเลยครับ
ครับ ตอนนู้นกับตอนปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างอะการแข่งขัน
ตอนนี้ผม
ถามว่าต่างกันเลยตอนนี้แข่งขันสูงครับตอนตอนที่ผมเริ่มนะในในปทุมนี้ มีร้านอยู่สองสามร้านร้านผมก็เข้ามาเป็นร้านที่สามได้นะ
อืม
อ่า แล้วก็ทั้งประเทศอ่ะมีไม่ถึงในในเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เกินสิบล้านครับแต่ตอนนี้คือมีทุกที่การแข่งขันสูงมากตอนนี้นะครับใครจะเข้าเราไอ้วงการนี้ก็ดูดูกันด้วยนะครับผม
มีทุกที่ ใช่ อะไรอย่างนี้การแข่งขันสูงนี่พี่มีแนวทางเขาเรียกว่ามีอะไรเคล็ดลับมาว่าทำทำไงให้อยู่รอด
โอ้ตอนนี้หลักๆเลยนะปีนี้ผมตั้งใจที่ผมกลับมาทำเนี่ยคือผมจะขายปลีกเป็นหลัก
ฮะ อะไรนะ
ก็คือขายปลีกครับอ่าปีนี้ผมตั้งใจจะขายปลีกเป็นหลักก็คือมีหน้าร้านแล้วก็ขายกระสอบอะไรเงี้ยนะอันนี้คือเบสิกของเราอยู่แล้วแล้วก็
ขาย อ่า อ่า
ไลฟ์สดในแอป TikTok นะครับอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเรามารีวิวสุดท้ายนะพี่เนาะ
โอเคครับอ่าได้ครับ
คุ้มไหมเนาะ
อ่า
ยี่สิบตัว
เฮ้ยลูกนี้ออกดีจังอะ
ของดีของดี
เดี๋ยวเรามาถามกันว่าออกดีคืออะไรเนาะพี่เนาะ
ใช่ อ่าได้ครับพี่
นี่คือมุมอะไรฮะ
มุมไลฟ์สดครับพี่ไลฟ์
วันไลฟ์ทีสัปดาห์หนึ่ง
อ่าตอนนี้ไลฟ์อ่า ประมาณอาทิตย์ละสามวันครับ
แล้วส่วนใหญ่วันหนึ่งไลฟ์ไลฟ์แค่ หนึ่งหนึ่งรอบใช่ไหม
ไลฟ์หนึ่งกระสอบใช่ประมาณสี่สี่ชั่วโมงได้ครับ
อ๋อหนึ่งกระสอบ อ๋อสี่ชั่วโมงเหรอ แล้ว ไลฟ์ช่วงเวลาไหนฮะ
อ่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นหกโมงหกโมงเย็น
หกโมงเย็นเพราะอะไรครับ
ใช่กลางวันร้อน
อ่า อ๋อหกโมงนี่คือเป็นเวลา prime time เลยเนาะ
ใช่ครับเพราะใจไม่อยากไลฟ์นะหกโมงคนเยอะ คนไลฟ์เยอะก็ทำให้เรามีคู่แข่ง
อ๋อ อ่ะแล้วถ้าคู่แข่งเยอะเราไม่เปลี่ยนไปตอนกลางคืนนะฮะกลางคืนยิ่งเยอะมั้ย
กลางคืนก็เยอะขึ้นอีกครับ
เยอะขึ้นไปอีก
ใช่
อ๋อแปลว่ากลุ่ม
แต่คือเราเราตอนนี้ตอนนี้ผมสะดวกเวลานี้เพราะว่าเช้าต้องมีส่งเด็กนักเรียนไปโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ
กลุ่ม ครับ อ่ะโอ้โหเปิดไวมาก เปิดไวมาก
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าคุ้มหรือเปล่าเนอะ
แบแบรนด์กีฬาอยู่ไหม
กำไรได้กี่บาท
ครับหัวผ้าที่ได้นะครับพี่
อย่างนี้ขายตัวเท่าไหร่พี่
นี่ก็ตีเป็นลายธรรมดาครับเริ่มสักหกสิบบาทได้ครับนี่ก็ Star Wars นี่ก็หกสิบแปดสิบนี่แบรนด์ครับอันนี้ออเดอร์ครับทำส่งครับ
เอาไป
เก็ต
นี่ลายสวยใช่ไหม
นี่ได้มัน
อันนี้หนังเนาะ
บดบัม
หนัง
นี่ลายสวยๆครับ
อืม
นี่ก็ลายสวย นี่แบรนด์กีฬา สองพันคุ้มไหมเดี๋ยวรอดูครับพี่เก้าศูนย์
อ่ะตัวเนี้ยเก้าศูนย์
ก็นี่คิดคิด คิดตัวนี้เดี๋ยวนี้มีราคาครับ
ครับ
เดี๋ยวออกทุกแนวนะ
เดอร์
มีเออมีทุกแนวเลยเนาะ
การ์ตูน ใช่วงกีฬาอย่างเงี้ยครับทำออเดอร์ได้เลยนะ มีสายเดินป่าครับพี่ พาตาโกเนีย
ตัวนี้
อืมอืม
นี่ครับใช่นี่ฮาร์เลย์
อย่างพาตานี่ก็เขาขายกันสี่ห้าร้อยนะ
ครับ
นี่งานเก่าเนี่ย
ปาตาคุณเนี่ยก็สีนี่งานเก่า
ลูกนี้ฟกได้งานเก่าปกติไม่ค่อยออก
นะ
ส่วนใหญ่อ่ามีข้อดีอีกหนึ่งป้ายนี่คือถ้าลูกไหนออกวงเยอะ ก็จะวงเลยนะ
อืม
ก็คือวงแบบออกจ๋าเลยการ์ตูนเยอะก็การ์ตูนเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันก็มีนะลูกเงียบเป็นปกติเนาะของกระสอบแบบ
อืมมาเวล
แบ็คแพนเทอร์
นะคุณ
พอได้ลูกนี้พอได้
ถ้าสรุป
มุมผมอ่ะผมก็ขายได้นะเพราะผมขายทุกแนวเนาะแต่ถ้าเกิดในมุมคนลุ้นโดดหน่อย
นะ
หมุนหัว
ก็ อาจจะผิดหวัง เนาะแต่ก็ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเพราะเดี๋ยวผมขายได้ทั้งแบรนด์กีฬาการ์ตูนตามที่เห็นเนี่ยนี่คือผมเอาไปเนี่ยผมขายได้หมดทุกตัวเลย
อืม
เทคนิคนึงการเปิดก็คือเน้นเปิดเยอะถ้ามีงบนะครับก็ถ้าเปิดลูกเดียวนะในบรรดาสมมติกระสอบลงร้อยลูกเนี่ยคุณไปเลือกหนึ่งในร้อยแสดงว่าคุณวัดดวงแล้ว นี่ก็เฉพาะกระสอบเบอร์สามนะผมแนะนำเลยถ้าไปเลือกแค่หนึ่งลูกเนี่ยในในหนึ่งร้อยลูกอะ ถ้าดีก็ดี ถ้าเจ๊งก็ก็เจ๊งนะ แนะนำแนะนำสักสามลูกถึงห้าลูก
เปิดให้ถึงของที่เขาเปิดกันเนาะ
กำลังสวย ใช่ ห้าลูกผมแนะนำเลยกำลังสวยถ้า
อ่าฮะ
แต่ถ้าเปิดห้าเนี่ยเปิดแล้วสามไม่ออกอะไรพอนะครับ
หยุดหยุด
อ๋อ
อย่าฝืนนะครับ
สมควรหยุดสมควรหยุด
ถ้าเปิดกระสอบเนี่ยเนี่ยเทคนิคเลยนะ
เออ
เปิดสักห้าลูก แต่ถ้าเปิดหนึ่งถึงสามไม่ออกให้หยุด ถ้าไม่หยุดคุณจะหมดตัว
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
อ่านะนี่ก็เป็นเทคนิคจากพี่ตามแล้วก็พี่
ครับผม พี่ตู่ครับ
พี่ตู่
ครับผม
อ่านะก็ลองนำไปปรับใช้ดูขายของ
ฝากร้านด้วยครับเสื้อยืดมือสองธัญบุรีคลองหก
อ่าฮะ
มีเพจนะเสื้อยืดมือสองธัญบุรีคลองหก วี สองนะครับผมเรากลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่งกลับมาได้สามเดือน ก็อาจจะลงกระสอบน้อยแต่น้ำสองอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานามีเหมือนเดิมนะครับ ฝากฝากด้วยเพจเก่าไม่ต้องทักไปแล้วนะครับผมเพราะว่าโดนแฮ็กไปเนาะฝากติดตามเพจใหม่แล้วนะเสื้อยืดมือสองธัญบุรีคลองหก
อ่า
วี สองนะครับผมอีกช่องทางหนึ่งคือช่องนี้เลยตรงนี้เลยครับ
นะ โอ้มาแล้วต้องให้ครบ
ก็คือตรงนี้เลยครับเราจะไลฟ์สดอาทิตย์ละสามวันลองไปติดตามเราได้ในแอป
อ่า
ต่อต่อเนาะแอปต่อต่อคำว่าลั่นจัด วี ที จี นะครับอ่าติดตามได้เลยนะครับผม
อ่าฮะ
มีคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook ส่วนตัว Facebook ส่วนตัวด้วยนะครับผมมีอ่าคอนเทนต์ดีๆนะครับนี่ทีมงานผมนะตามที่เห็นเลย
อ่า
มีคอนเทนต์ลงเรียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่า
อ่า
คอนเทนต์เกี่ยวกับสถานการณ์เสื้อดราม่าเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
ยังไงคลิปหน้าเนี่ยนิวจะพาไปไหนพาไปดูอะไร อย่าลืมติดตามแล้วกันนะฮะรับรองคุณจะได้สิ่งดีๆแน่นอนนะฮะมีอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะทุกคนโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย